บทเรียนจากชีวิตที่ปลุกให้เราตื่น คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหม อยู่ดีๆใจก็เงียบลง ไม่มีเสียงตัดพ้อไม่มีแรงโต้แย้ง เหมือนหัวใจหยุดวิ่งไล่ เหลือเพียงความสงบนิ่งที่คล้ายกับการยอมจำนนอย่างสง่างาม ไม่ใช่เพราะแพ้แต่เพราะตื่นรู้ว่า ไม่มีอะไรให้ต้องดิ้นรนอีกต่อไปแล้ว บางครั้งการตื่นรู้ จึงไม่ใช่การเรียนรู้สิ่งใหม่แต่คือการสลัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกทีละชั้น เหมือนได้ปลดสัมภาระของความเชื่อผิดๆความกลัวความยึดติดแล้วเดินกลับเข้าภายในตัวเองอย่างแผ่วเบา สู่พื้นที่ที่เราไม่ต้องเป็นใครอื่น สู่ความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความจริง หนึ่ง เราไม่ใช่ความคิดของเรา เสียงในหัวไม่ใช่ผู้บอกความจริง มันคือเศษความเชื่อที่บันทึกมาจากอดีต บางเรื่องเราไม่เคยตรวจสอบเลยด้วยซ้ำว่าใช่ของเราจริงไหม การเริ่มเฝ้าดูความคิดอย่างเป็นกลาง คือการแยกตัวออกจากสิ่งที่เคยยึดถือว่า เป็นตัวเรา เมื่อใดที่เราตื่นขึ้นมาเห็นว่า เราคือผู้รู้ไม่ใช่สิ่งที่รู้ เมื่อนั้นเอง เราจะกลายเป็นท้องฟ้าโล่งกว้าง ที่ปล่อยให้เมฆคิดไหลผ่านโดยไม่ต้องเก็บมันไว้เลยประโยคนี้เป็นถ้อยคำที่มีพลังในทางจิตวิญญาณ ลึกซึ้งและปลดปล่อยมันพูดถึงการตื่นรู้ awakening ว่าแท้จริงแล้ว เราไม่ใช่สิ่งที่ผุดขึ้นมาในใจเช่นความคิดความรู้สึกหรือความทรงจำแต่ เราคือผู้ที่รู้หรือผู้ที่สังเกตเห็นสิ่งเหล่านั้นอยู่เงียบๆไม่ใช่สิ่งที่เรารับรู้ ลองจินตนาการว่า สิ่งที่รู้ คือเมฆความคิดความรู้สึกความเจ็บปวดความดีใจความกลัว ทั้งหมดนี้ล่องลอยไปมา เปลี่ยนแปลงเสมอ แต่ผู้รู้ คือท้องฟ้า เปิดกว้างเงียบสงบและไม่ยึดติดกับสิ่งใด เมื่อเราตื่นขึ้นมารู้ว่า เราไม่ใช่เมฆแต่เป็นท้องฟ้า คือเราไม่ใช่ความคิดเราไม่ใช่อารมณ์แต่เป็นสิ่งที่เห็นมันเราจะไม่หลงเข้าไปในเรื่องราวของความคิดอีกต่อไป ไม่ต้อง เก็บ อะไรไว้ไม่ต้องตัดสินใจว่าเรื่องนี้ดีหรือเลว เราแค่ เห็น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เมื่อเรารู้จักตัวตนที่แท้จริงว่า เราเป็นผู้สังเกตไม่ใช่สิ่งที่ถูกสังเกตเมื่อนั้นเราจะพบอิสรภาพภายในเป็นความสงบแบบไม่ต้องพยายามเป็นการปล่อยวางโดยธรรมชาติเหมือนท้องฟ้าที่ไม่เคยพยายามจะควบคุมเมฆเลยครับ สอง ไม่มีอะไรผิด มีแค่เราไม่ยอมรับมัน ชีวิตไม่ได้ผิดพลาดแต่มันมักไม่เป็นอย่างที่ใจเราหวัง เราสร้างความทุกข์จากภาพในหัวแล้วโกรธความจริงที่ไม่ยอมเป็นตามนั้น แต่เมื่อเรายอมวาง ภาพที่ควรจะเป็น และเริ่มเห็นสิ่งที่เป็นอยู่ด้วยใจที่เปิด ความขัดแย้งในใจก็จะคลี่คลายไปอย่างแผ่วเบา ความยอมรับจึงไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นประตูสู่การเยียวยาที่แท้จริง สาม ความเจ็บปวดไม่เคยมาเปล่า เจ็บปวดอาจเป็นแขกที่เราไม่อยากเปิดประตูให้ แต่ทุกครั้งที่มันมามันมีของขวัญซ่อนอยู่ในมือ ของขวัญนั้นคือ เงา ด้านในที่เราซ่อนไว้และไม่อยากมอง แต่เมื่อเรากล้าสบตาเงานั้นความเจ็บปวดจะกลายเป็นครูผู้เมตตา ที่พาเราไปรู้จักตัวเองในระดับที่ลึกเกิน กว่าที่คำพูดจะอธิบาย หัวใจที่เคยหวาดกลัว จะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับตัวเราเองในที่สุด สี่ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า ในความเงียบมีความสมบูรณ์ซ่อนอยู่ มันไม่อึกทึกแต่ลึกซึ้ง มันคือเสียงกระซิบของจิตวิญญาณที่พูดเบากว่าเสียงของโลกจนเราต้องนิ่งมากพอ จึงจะได้ยิน เมื่อเรายอมถอยออกจากความวุ่นวาย และเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่มีใครต้องพิสูจน์ตัวตน เราจะเริ่มรู้ว่า เรามีพอแล้ว ความเงียบจึงไม่ใช่ความเดียวดาย แต่คือบ้านของจิตใจที่หายใจอย่างอิสระ ห้า ความดี ถ้าไม่ได้เกิดจากความจริงใจ มันคือหน้ากาก เราโตมากับบทเรียน จงเป็นคนดี จนหลายครั้งเราลืมถามใจตัวเองว่า ดีเพราะอะไร ถ้าความดีมาจากความกลัวหรือความพยายามให้คนยอมรับมันอาจกำลังกลายเป็นกรงล่องหนที่กักขังเราไว้ ความดีที่แท้ต้องไม่ละเลยความจริงของหัวใจ การเงียบไม่ใช่การยอมแพ้เสมอไปบางครั้ง มันคือการเลือกสงบโดยไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจเลย หก สิ่งที่เรากลัว มักเป็นครูที่สอนวิชาที่เรายังไม่ยอมเข้าเรียน ชีวิตจะหมุนพาเรากลับไปยังสถานการณ์เดิมซ้ำๆไม่ใช่เพื่อทรมานแต่เพื่อบอกเราว่ายังมีบางอย่างที่ยังไม่ได้เรียนรู้ การหนีทำให้เราวนแต่การหยุดและยอมเผชิญหน้ากับมันด้วยใจที่นิ่ง กลับทำให้เราทะลุผ่านความกลัวได้ และเมื่อนั้นเอง สิ่งที่เคยเป็นปีศาจจะเผยให้เห็นว่า จริงๆ แล้วมันก็แค่ความเข้าใจผิดที่เราสะสมไว้เท่านั้นเอง เจ็ด การให้อภัย คือการคืนพลังให้ตัวเอง การให้อภัยไม่ได้แปลว่า เห็นด้วย หรือ ลืม แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนของอดีต มันคือการยอมวางกระเป๋าหนักที่แบกมาแสนนาน และเลือกเดินเบาขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่ให้ความสุขใหม่เข้ามาได้ เมื่อเราให้อภัยเราไม่ได้ทำเพื่อเขาแต่เพื่อรักษาหัวใจของเราไม่ให้กลายเป็นคุกที่ขังตัวเองอยู่ข้างใน แปด ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ แม้แต่เราที่อยากช่วยเขา ความรักอาจทำให้เราอยากยื่นมือให้ใครบางคนเสมอ แต่หากอีกฝ่ายยังไม่พร้อม แสงของเราก็อาจกลายเป็นแสงจ้าเกินไป การช่วยเหลือที่แท้จริงบางครั้งจึงคือ การไม่เข้าไปขัดขวางบทเรียนของเขา รักอย่างไม่ครอบครองจึงเป็นการเคารพเส้นทางของอีกฝ่าย โดยที่ใจเรายังเปี่ยมไปด้วยความเมตตาไม่เปลี่ยน เก้า ความเดียวดายไม่ได้แปลว่าเราไม่มีใคร มันคือโอกาสพิเศษที่จักรวาลจัดให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเสียงของโลกเงียบลงเสียงของหัวใจจะดังขึ้น และในความเงียบลึกนั้นเราจะพบว่า เราไม่เคยขาดเลยเราแค่ไม่เคยอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ จงอยู่กับตัวเองจนคุณรู้สึกว่า ต่อให้ไม่มีใครอยู่ข้างๆคุณก็ยังไม่รู้สึกเหงา สิบ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไร้เสียง การเปลี่ยนแปลงที่แท้ไม่ได้มาพร้อมคำประกาศหรือเสียงปรบมือ มันเหมือนรากไม้ที่หยั่งลึกลงไปในความมืด อย่างเงียบงันแต่มั่นคง และเมื่อถึงเวลา เราจะรู้ว่าบางอย่างในใจเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนแต่เพราะภายในเราเปลี่ยน และนั่นเองคือปาฏิหาริย์ในความเงียบที่แท้จริง สุดท้ายแล้ว การตื่นรู้ไม่ใช่การถึงพร้อมของจิตวิญญาณ แต่มันคือการกลับบ้านนาทีละก้าว ครั้งแล้วครั้งเล่า กลับมาสู่ลมหายใจ กลับมาสู่ปัจจุบัน กลับมาสู่ ความเป็นมนุษย์ที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ จงใช้ทุกวันเป็นบทฝึกเล็กๆ ที่พาหัวใจค่อยๆเบาลงและใกล้แสงมากขึ้น เพราะที่สุดแล้ว จิตวิญญาณไม่ได้เรียกร้องคำตอบ แต่มันแค่ต้องการ การยอมรับอย่างเงียบงามครับ บทเรียนจากชีวิตที่ปลุกให้เราตื่น คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหม อยู่ดีๆใจก็เงียบลง ไม่มีเสียงตัดพ้อ ไม่มีแรงโต้แย้ง เหมือนหัวใจหยุดวิ่งไล่ เหลือเพียงความสงบนิ่งที่คล้ายกับการยอมจำนนอย่างสง่างาม ไม่ใช่เพราะแพ้แต่เพราะตื่นรู้ว่า ไม่มีอะไรให้ต้องดิ้นรนอีกต่อไปแล้ว บางครั้งการตื่นรู้ จึงไม่ใช่การเรียนรู้สิ่งใหม่แต่คือการสลัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกทีละชั้น เหมือนได้ปลดสัมภาระของความเชื่อผิดๆความกลัวความยึดติดแล้วเดินกลับเข้าภายในตัวเองอย่างแผ่วเบา สู่พื้นที่ที่เราไม่ต้องเป็นใครอื่น สู่ความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความจริง หนึ่ง เราไม่ใช่ความคิดของเรา เสียงในหัวไม่ใช่ผู้บอกความจริง มันคือเศษความเชื่อที่บันทึกมาจากอดีต บางเรื่องเราไม่เคยตรวจสอบเลยด้วยซ้ำว่าใช่ของเราจริงไหม การเริ่มเฝ้าดูความคิดอย่างเป็นกลาง คือการแยกตัวออกจากสิ่งที่เคยยึดถือว่า เป็นตัวเรา เมื่อใดที่เราตื่นขึ้นมาเห็นว่า เราคือผู้รู้ไม่ใช่สิ่งที่รู้ เมื่อนั้นเอง เราจะกลายเป็นท้องฟ้าโล่งกว้าง ที่ปล่อยให้เมฆคิดไหลผ่านโดยไม่ต้องเก็บมันไว้เลยประโยคนี้เป็นถ้อยคำที่มีพลังในทางจิตวิญญาณ ลึกซึ้งและปลดปล่อยมันพูดถึงการตื่นรู้ awakening ว่าแท้จริงแล้ว เราไม่ใช่สิ่งที่ผุดขึ้นมาในใจเช่นความคิดความรู้สึกหรือความทรงจำแต่ เราคือผู้ที่รู้หรือผู้ที่สังเกตเห็นสิ่งเหล่านั้นอยู่เงียบๆไม่ใช่สิ่งที่เรารับรู้ ลองจินตนาการว่า สิ่งที่รู้ คือเมฆความคิดความรู้สึกความเจ็บปวดความดีใจความกลัว ทั้งหมดนี้ล่องลอยไปมา เปลี่ยนแปลงเสมอ แต่ผู้รู้ คือท้องฟ้า เปิดกว้างเงียบสงบและไม่ยึดติดกับสิ่งใด เมื่อเราตื่นขึ้นมารู้ว่า เราไม่ใช่เมฆแต่เป็นท้องฟ้า คือเราไม่ใช่ความคิดเราไม่ใช่อารมณ์แต่เป็นสิ่งที่เห็นมันเราจะไม่หลงเข้าไปในเรื่องราวของความคิดอีกต่อไป ไม่ต้อง เก็บ อะไรไว้ไม่ต้องตัดสินใจว่าเรื่องนี้ดีหรือเลว เราแค่ เห็น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เมื่อเรารู้จักตัวตนที่แท้จริงว่า เราเป็นผู้สังเกตไม่ใช่สิ่งที่ถูกสังเกตเมื่อนั้นเราจะพบอิสรภาพภายในเป็นความสงบแบบไม่ต้องพยายามเป็นการปล่อยวางโดยธรรมชาติเหมือนท้องฟ้าที่ไม่เคยพยายามจะควบคุมเมฆเลยครับ สอง ไม่มีอะไรผิด มีแค่เราไม่ยอมรับมัน ชีวิตไม่ได้ผิดพลาดแต่มันมักไม่เป็นอย่างที่ใจเราหวัง เราสร้างความทุกข์จากภาพในหัวแล้วโกรธความจริงที่ไม่ยอมเป็นตามนั้น แต่เมื่อเรายอมวาง ภาพที่ควรจะเป็น และเริ่มเห็นสิ่งที่เป็นอยู่ด้วยใจที่เปิด ความขัดแย้งในใจก็จะคลี่คลายไปอย่างแผ่วเบา ความยอมรับจึงไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นประตูสู่การเยียวยาที่แท้จริง สาม ความเจ็บปวดไม่เคยมาเปล่า เจ็บปวดอาจเป็นแขกที่เราไม่อยากเปิดประตูให้ แต่ทุกครั้งที่มันมามันมีของขวัญซ่อนอยู่ในมือ ของขวัญนั้นคือ เงา ด้านในที่เราซ่อนไว้และไม่อยากมอง แต่เมื่อเรากล้าสบตาเงานั้นความเจ็บปวดจะกลายเป็นครูผู้เมตตา ที่พาเราไปรู้จักตัวเองในระดับที่ลึกเกิน กว่าที่คำพูดจะอธิบาย หัวใจที่เคยหวาดกลัว จะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับตัวเราเองในที่สุด สี่ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า ในความเงียบมีความสมบูรณ์ซ่อนอยู่ มันไม่อึกทึกแต่ลึกซึ้ง มันคือเสียงกระซิบของจิตวิญญาณที่พูดเบากว่าเสียงของโลกจนเราต้องนิ่งมากพอ จึงจะได้ยิน เมื่อเรายอมถอยออกจากความวุ่นวาย และเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่มีใครต้องพิสูจน์ตัวตน เราจะเริ่มรู้ว่า เรามีพอแล้ว ความเงียบจึงไม่ใช่ความเดียวดาย แต่คือบ้านของจิตใจที่หายใจอย่างอิสระ ห้า ความดี ถ้าไม่ได้เกิดจากความจริงใจ มันคือหน้ากาก เราโตมากับบทเรียน จงเป็นคนดี จนหลายครั้งเราลืมถามใจตัวเองว่า ดีเพราะอะไร ถ้าความดีมาจากความกลัวหรือความพยายามให้คนยอมรับมันอาจกำลังกลายเป็นกรงล่องหนที่กักขังเราไว้ ความดีที่แท้ต้องไม่ละเลยความจริงของหัวใจ การเงียบไม่ใช่การยอมแพ้เสมอไปบางครั้ง มันคือการเลือกสงบโดยไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจเลย หก สิ่งที่เรากลัว มักเป็นครูที่สอนวิชาที่เรายังไม่ยอมเข้าเรียน ชีวิตจะหมุนพาเรากลับไปยังสถานการณ์เดิมซ้ำๆไม่ใช่เพื่อทรมานแต่เพื่อบอกเราว่ายังมีบางอย่างที่ยังไม่ได้เรียนรู้ การหนีทำให้เราวนแต่การหยุดและยอมเผชิญหน้ากับมันด้วยใจที่นิ่ง กลับทำให้เราทะลุผ่านความกลัวได้ และเมื่อนั้นเอง สิ่งที่เคยเป็นปีศาจจะเผยให้เห็นว่า จริงๆ แล้วมันก็แค่ความเข้าใจผิดที่เราสะสมไว้เท่านั้นเอง เจ็ด การให้อภัย คือการคืนพลังให้ตัวเอง การให้อภัยไม่ได้แปลว่า เห็นด้วย หรือ ลืม แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนของอดีต มันคือการยอมวางกระเป๋าหนักที่แบกมาแสนนาน และเลือกเดินเบาขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่ให้ความสุขใหม่เข้ามาได้ เมื่อเราให้อภัยเราไม่ได้ทำเพื่อเขาแต่เพื่อรักษาหัวใจของเราไม่ให้กลายเป็นคุกที่ขังตัวเองอยู่ข้างใน แปด ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ แม้แต่เราที่อยากช่วยเขา ความรักอาจทำให้เราอยากยื่นมือให้ใครบางคนเสมอ แต่หากอีกฝ่ายยังไม่พร้อม แสงของเราก็อาจกลายเป็นแสงจ้าเกินไป การช่วยเหลือที่แท้จริงบางครั้งจึงคือ การไม่เข้าไปขัดขวางบทเรียนของเขา รักอย่างไม่ครอบครองจึงเป็นการเคารพเส้นทางของอีกฝ่าย โดยที่ใจเรายังเปี่ยมไปด้วยความเมตตาไม่เปลี่ยน เก้า ความเดียวดายไม่ได้แปลว่าเราไม่มีใคร มันคือโอกาสพิเศษที่จักรวาลจัดให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเสียงของโลกเงียบลงเสียงของหัวใจจะดังขึ้น และในความเงียบลึกนั้นเราจะพบว่าเราไม่เคยขาดเลยเราแค่ไม่เคยอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ จงอยู่กับตัวเองจนคุณรู้สึกว่า ต่อให้ไม่มีใครอยู่ข้างๆคุณก็ยังไม่รู้สึกเหงา สิบ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไร้เสียง การเปลี่ยนแปลงที่แท้ไม่ได้มาพร้อมคำประกาศหรือเสียงปรบมือ มันเหมือนรากไม้ที่หยั่งลึกลงไปในความมืด อย่างเงียบงันแต่มั่นคง และเมื่อถึงเวลา เราจะรู้ว่าบางอย่างในใจเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนแต่เพราะภายในเราเปลี่ยน และนั่นเองคือปาฏิหาริย์ในความเงียบที่แท้จริง สุดท้ายแล้ว การตื่นรู้ไม่ใช่การถึงพร้อมของจิตวิญญาณ แต่มันคือการกลับบ้านนาทีละก้าว ครั้งแล้วครั้งเล่า กลับมาสู่ลมหายใจ กลับมาสู่ปัจจุบัน กลับมาสู่ ความเป็นมนุษย์ที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ จงใช้ทุกวัน เป็นบทฝึกเล็กๆ ที่พาหัวใจค่อยๆเบาลงและใกล้แสงมากขึ้น เพราะที่สุดแล้ว จิตวิญญาณไม่ได้เรียกร้องคำตอบ แต่มันแค่ต้องการ การยอมรับ อย่างเงียบงามครับ